มีเรื่องมาเล่าอีกแล้วจ้า วันก่อนไปเดินตลาดสดนะเพื่อนๆ ตลาดที่ไปเดินเนี่ยเป็นเขตคารามูเซลนะคะ ซึ่งห่างจากบ้านเราประมาณสิบนาทีประมาณเนี้ย ก็ไปเดินตลาดอะใกล้จะวายแล้ว เราก็ซื้อของเสร็จสรรพขากลับเดินออกใช่ไหม มีร้านหนึ่งส่วนใหญ่อะพ่อค้าที่ตุรกีจะเยอะมากกว่าผู้หญิงนะ จะไม่ค่อยเห็นเป็นผู้หญิงมาขายของสักเท่าไหร่ ก็มีพ่อค้าร้านหนึ่ง feel feel น่าจะกึ่งกึ่งแบบรุ่นรุ่นสามสิบกว่าๆเนี่ยแหละ หรือไม่ก็อาจจะยี่สิบปลายๆนะคะ ไม่รู้เขาเถียงอะไรกับลูกค้า แต่ลูกค้าก็ไม่ได้ดูเสียงดังเอะอะโวยวายนะ ลูกค้าก็เป็นวัยรุ่นแล้วหน่อยหนึ่งเนี่ยแหละ ลูกค้าก็พูดไม่หยุดเหมือนกัน แต่เราอะฟังไม่รู้เรื่องว่าพูดอะไร แล้วเราก็ไม่ได้ถามพ่อบ้านด้วยเช่นกันว่าเขาเถียงกันเรื่องอะไร แล้วคือพ่อค้าเธอเขาหยิบตะกร้าผักอะเตรียมจะเอาไปฟาดลูกค้าแล้ว เธอนึกออกปะ แล้วฉันก็คือยืนอยู่ตรงข้างหน้าห่างกันประมาณห้าก้าว แล้วก็คือเบรกไว้เลย กลัวลูกหลง ถ้าเขาตีกันนะ จะได้หลบลู่ทางถูกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ปรากฏว่าจังหวะเขาจะยกฟาดอะ แล้วคือลูกค้าก็คือหลบนะ ลูกค้าก็คือยืนเบี่ยงเบี่ยงไว้อะ เออ พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ละแวกนะ คนตุรกีทั้งแถบตรงนั้นนะ ร่วมใจกันส่งเสียงอะไรรู้ปะ เขาส่งเสียงแบบ อย่างเงี้ยเธอ เออ มันเป็นประสบการณ์ที่เราไม่เคยเจอไง ปกติคนไทยใช่ไหม มันก็จะ feel แบบ เฮ้ย อย่าทำ หยุด หยุด อะไรอย่างเงี้ย เออ feel แบบ อย่า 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 แต่เนี้ย คือเราแทบจะไม่ได้ยินเสียงแบบคนพูดภาษาตุรกีแบบ หยุด หยุด อย่าทำอะไรอย่างเงี้ย ได้ยินหลักๆชัดเจนที่สุดนั่นก็คือ <laughs> รวมถึงตัวพ่อบ้านด้วยเธอ ตัวพ่อบ้านนางก็ทำเสียงนี้ ฉันก็มันจะห้ามอยู่เหรอวะ ถ้าคนมันจะตีอ่ะ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ตีลูกค้าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ ไม่มีเรื่องกัน หลังจากนั้นก็ยังพูดไม่หยุดเหมือนกัน พ่อค้าพูดดีหน่อยลูกค้าก็รีบเดินไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นอันจบกันด้วยดี ก็เป็นเหมือน culture อย่างหนึ่งของคนตุรกีนะคะ จะบอกว่าตอนเล่าเนี่ยเล่าขำๆอย่างเงี้ยได้นะ แต่อยู่หน้างานจริงอ่ะ เอ้ยมันขำไม่ออกนะ มานั่งนึกแล้วก็แบบเออ